กิจกรรมความเพียรมหาจากาักรพรรดิครั้งที่27รหัสเพียน538 1มงคลจักรวาลใหญ่สิริธิมาติเตโชชยสิทธิมหิทธิมหาคุณาปริมิตะคุญญาธิการัสะสัพพันตรายานิวารณะสม,มัติปะสะภะควันโตอรหัตโตสมาสัมพุทธะภา,าวัต สิงสมหาปุริสารักขานุภาเวนะอสิยานุภายัญชนานุภาเวนะอัตตุตระสะตมังคาลานุภาเวนะชะพันนะรังสิยานุภาเวนะเกตมาลานุภาเวนะ ทัะปารมิตานุภาเวนะทัะอุปปปารมิตานุภาเวนะทัศปรมัตถาปารมิตานุภาเวนะสีสะสมาธิยาปัญญานุภาเวนะพุทธานุภาเวนะธัมมานุภาเวนะสังฆานุภาเวนะเตชานุภาเวนะอิทานุภาเวนะภาานุภาเวนะเยยะธัมมานุภาเวนะจะตุราสิสิสะหัสะธรรมะขันธานุภาเวนะนาโวโลกุตระธัมมานุภาเวนะอัต ทางกิกะมัคคานุภาเวนะอัฏฐสมาปติยานุภาเวนะชาระพิญญานุภาเวนะจตุสัจจะยานุภาเวนะทัศหะทัระทัศภะละยานุภาเวนะสัพัญยุตายานุภาเวนะเมตตากรุณาุทตตาอุเบกขานุภาเวนะสัพปริตานุภาเวนะราตานตะยะสารานุภาเวนะตุยหังสัพพโรคะโรกุปัฏฐวะทุกขะ โมะนสสปายาสาวิณสันตุสัพพะอัตรายาปิวิณสตุสัพพะสังกัปปะสังกัปปาตุยหังสัมมิชันตุทีคายยตาตุยหังโหตุสตะวัสสะกีเวนะสังคิโกโหตุสัพพทาอากาสปัพะตะวะนภูขังคามหาสมุทธาอารักกาเทวตาสทาตุมเหอนุรักขันตุ พวันตุสัพพะมังคลังละขันตุสัพพะเทวตาสัพพะพุทธานุภาเวนะสทาสุธีพระวันตุเตพระวันตุสัพพะมังคลังละขันตุสัพพะเทวตาสัพพะพมานุภาเวนะสทาสุธีพวันตุเตพระวันตุสัพพะมังคลังละขันตุสัพพะเทวตาสัพพะสังฆานุภาเวนะสทาสุธีพระวันตุเตนักขัดตยขะภูตานังปาปักขะหะนิวารนาปริตตานุภาเวนะ หันตวาเตสังอุปัทเวนักขัดตยขะภูตานังปาปักขหะนิวารนาปริตตสานุภาเวนะหันตวาเตสังอุปัทเวนักขัตยขะภูตานังปาปักขหะนิวารนาปริตตสานุภาเวนะหันตวา,า,าเตสังอุปัทเวพัทธการตะคาถาอาตีตังนาวะขเมยังเมยยะนับปะ กังเขอนาคตางังบุคคลไม่ควรคำนึงถึงสิ่งที่ร่วงแล้วไม่ควรมุ่งหวังสิ่งที่ยังไม่ไมถึงยะ,ะตีตมปะหินตังอาปัตตันจะอนาคตางังสิ่งใดร่วงแล้วสิ่งนั้นก็เป็นอันละไปแล้วและสิ่งที่ยังมาไม่ถึงก็เป็นอันยังไม่ถึงปัจจุบันนจัจโยธรรมถะตฐาวิปัสสติอหังอสังหิหรงังอสังขป,ปังตังวิทามะนุคู หะเยก็บุคคลใดเห็นแจ้งรมปัจจุบันไม่งอนแงนไม่คอนแคลนในทานันๆได้บุคคลนั้นพึงเจริญธรรมน,น,นั้นเน,นื่องๆให้ปุกปรงเถิดอ,อัดเชวะกิจจะมาตับปังโกชัญญามารณงสุเวพึงทำความเพียรเสียในวันนี้แลใครเล่าจะรู้ความตายในวันพุ่งนะฮิโนสังฆะรตินะมหาเสนนะมัจจุนาเพราะว่าความผัดเพี้นกับมัจจุราชผู้มีเสดาใหญ่นั้นย่อมไม่มีแกเราทั้งหลาย เอวังวิหาริมาตาปิ่งอโหรัตตะมะตันทิทางตังเวพาเทกะรัตโตติสันโตอาจิกขเตมุนีติพระมุนีผู้สงบย่อมเรียกบุคคลผู้มีปกติอยู่อย่างนี้มีความเพียรไม่เก็ดทันทั้งกลางวันและกลางคืนนั้นแลว,ว่าผู้มีราตีหนึ่งเจริญด้วยประการราชนีแลอภินหะปัจเจเวกะขณะปะทะ ชาราธรรมมหิชารังอนาตีตาเรามีความแก่เป็นธรรมดาจะล่วงพ้นความแก่ไปไม่ได้พยาธรรมมหิพยาชิงอนาตีตาเรามีความเจ็บไข้เป็นธรรมดาจะล่วงพ้นความเจ็บไปไม่ได้มรณะธรรมมหิมรานังอนาตีตาเรามีความตายเป็นธรรมดาจะล่วงพ้นความตายไปไม่ได้สัพเพหิเมปเยหิมะนาปเปหินานา พาโวนิมนินาพาโวเราจะละเว้นเป็นต่างๆคือว่าจะต้องได้รับได้พัดภาคจากของรักของเจริญใจทั้งสิ้นไปกรรมมัสกรรมเหิกรรมทายาทกรรมโยนิกรรมพันธุกรรมะปฏิสารณาเรามีกรรมเป็นของของตนมีกรรมเป็นผู้ให้ผลมีกรรมเป็นแดนเกิดมีกรรมเป็นผู้ติดตามมีกรรมเป็นที่ที่อาศัยยังกรรมมังการิสามี กัญญานังวาปาปกังวาตัสทะทายาทาภวิานีเราจะทํากรรมอันใดไว้เป็นบุญหรือบาปเราจะเป็นทายาทคือว่าจะต้องได้รับผลของกรรมสืบไปเอวังอมเหหิอภินหังปัจเจเวคิตัตพังเราทั้งหลายคนพิจารณาอย่างนี้ทุกๆวันเทิน